สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายเล็ก at YouTube ค่ะ วันนี้ยายเล็กพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำขนมหวานกันค่ะ ขนมหวานวันนี้ก็คือฟักทองแกงบวดนะคะทำแบบง่ายๆตามสไตล์ยายเล็กนะคะ อันนี้คือค่ะมีวัสดุดังนี้ ก็จะมีฟักทอง ฟักทองนี้ยายเล็กได้นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ มีเกลือ มีน้ำตาล ตะโนดนะคะ มีน้ำตาลทราย กะทิ ท็อปปิ้งที่ยายเล็กใส่ก็จะมีมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็มีลำไยค่ะ หน้านี้ขาดไม่ได้ก็คือลำไยนะคะพี่น้อง เราจะใส่ลงไปด้วยนะ เพื่อความอร่อยของแกงบวดฟักทองของเรา เรามาทำกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ยายเล็กได้ตั้ง กะทิไว้แล้วนะคะ เป็นหางกะทินะคะ รอให้กะทิเราสุกนิดนึงก่อนเนาะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรอให้กะทิเรา สุกนิดนึงก่อนนะคะ กะทิเราก็จะเริ่มร้อนแล้วค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ สูตรที่เรานึ่งฟักทองก่อนนี่ไม่ยากทำไม่ยากแล้วก็ทำนอกจากทำไม่ยากทำง่ายแล้ว ยังทำไม่นานค่ะ เราไม่ต้องมาต้มฟักทองให้สุกนะคะ สูตรนี้ยายเล็กไม่ได้ไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ หั่นหั่นฟักทองเสร็จแล้ว ก็เอาฟักทองไปนึ่ง ไปนึ่งให้สุกนะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์การสุกของฟักทองนะคะ ถ้าจะให้ดีเอาประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของการสุกของฟักทองของเรานะคะพอเราเอาลงน้ำกะทิที่ร้อนๆเดือดๆฟักทองเราก็จะสุกอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำกะทิสุกก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะพี่น้อง มันจะไม่น่ารับประทานนะคะ อ๋อ ลืมไป ระหว่างนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะพี่น้อง จะใส่ใบเตยลงไปด้วย เพื่อความหอมของ ขนมของเราเนาะ อย่าลืมใส่ใบเตยลงไปสองใบนะคะ เพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ ตามใจเลยนะคะ หม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะ ระหว่างนี้ยายเล็กจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยเพื่อความหอม ของน้ำกะทิของเรา สำหรับความหวานสูตรนี้จะหวานน้อยนะคะ สูตรนี้จะใส่หวานน้อยนะ หม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปึกของเรา ให้ละลายนะคะ คนจนน้ำตาลเราละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สูตรนี้หวานน้อยนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ เราทำไปชิมไปก็ได้นะคะสำหรับความหวาน เพราะว่าความหวานจะอยู่ที่ ฟักทองเราแล้วก็ อยู่ที่ลำไยเราด้วยนะคะ เพราะนั้นน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเราเราใส่ไม่มากนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมของ ขนมของเรา กะเอานะคะไม่มีสูตรใต้ตัวค่ะ คนให้น้ำตาลละลายให้เกลือละลายนะคะ เมื่อละลายดีแล้วเราก็ชิมรสดูค่ะ ชิมรสดูได้เลยนะคะ อืม หวานนิดนึงค่ะ หวานไม่มากค่ะ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปอีก ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนี่แล้วก็จะใส่ นี่ค่ะ ฟักทองลงไปค่ะ กะทิเราสุกแล้วนะคะ ใส่ฟักทองลงไป เราปล่อยให้หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยายเล็กจะปิดฝาไว้ให้ หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนี้หวานน้อยจริงๆนะคะ เป็นสูตรเพื่อสุขภาพค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปด้วยค่ะ สูตรนี้ไม่หวานแต่มันนะคะ อืม น่าทานมาก พอหัวกะทิเราสุกแล้ว เราก็ใส่ท็อปปิ้งลงไปค่ะ ท็อปปิ้งของเราก็คือมะพร้าวอ่อนกับลำไยค่ะ หน้านี้ลำไยเยอะนะคะพี่น้อง แล้วก็เอา มาทำเป็นท็อปปิ้งได้เลยอืม ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ โอ้ ลำไย รุ่นจัมโบ้เลยนะคะ นี่ โอ้โห ได้ท็อปปิ้งอย่างนี้แล้วน่าทานมากเลยค่ะพี่น้อง น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ น่าทานไหมคะ รอสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้ ลำไยของเรากับมะพร้าวของเรา ร้อนก่อนนะคะ เป็นอันว่า ใช้ได้เลยค่ะ อืมน่าทานมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ ร้อนแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับแกงบวดมะพร้าวอ่อน ลำไยของเรา ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย